สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกๆท่าน เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยที่ชะอำนะครับ ตกหมึกตกปลากับไตรลามนะครับ ลุยกันเลยดีกว่าครับ วันนี้มากัน5คนนะครับ ผ่านการตรวจสอบมา นี่นะครับ เราทำตามขั้นตอนทุกอย่าง ผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับ พร้อมลุยนะครับ วันนี้เราออกเที่ยงคงจะกลับเที่ยงเนี่ยกลับเที่ยง พร้อมเข้าหมายแล้วนะครับ ตอนนี้เราหาลูกปลาทับเหยื่อกันนะครับกำลังหาลูกปลาก่อน นี่ได้ป่ะทับเป็นเหยื่อได้ไหมเนี่ย
ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย
หาเลย ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาไม่เอา
ไอ้บ้องเละ
ไปแล้ว ทำเหยื่อไม่ได้ใหญ่เกิน สองลูกเหยื่อก็พอได้แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งเข้าไปยังหมายตกหมึกนะครับกำลังจะไปตกหมึกกันดีกว่า เดี๋ยวจะไม่มีที่จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งครับ ไปตกหมึกกันเลยดีกว่าครับ เริ่มเปิดไฟแล้วนะ เจอโยตัวใหญ่หน่อยน้ำมันแรง จับแล้ว โอ้พี่หน่อยจับแต่ตัวบนอ่ะ
นะ
นี่ต้องแน่นอน มันจับแต่ตัวบนอ่ะ พี่ลงคาถาไว้หรือเปล่าในตัวเนี่ย ตอนรับหนึ่งตัวแล้วครับยังไม่รู้เป็นปลาเลย ปลาเดี๋ยว โอ้โห อะไรวะ สากอ่ะพี่หน่อย โอ้สากนะครับโอ้โห เอาแล้วสากต้อนรับ แดงต้อนรับนะครับ รีบไปเดี๋ยวก็เข้า มาแล้วนี่โอ้โหดงมาเลย นี่ ตรงนี้ได้ เรียบร้อย เรือลากคูแล้วเราต้องหลบเขาก่อน พี่ใหญ่เข้ามา ดูเจ้าถิ่นเข้ามาครับเราต้องหลบครับ พี่ใหญ่เข้ามานู่น
อย่างนี้เราไอ้นั่นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเขากริ้ว
ที่ทำงานเขา
เส้นทางของเขา เช้าเช้ามันก็กินไม่เลิกไม่ลาจริงนะ
หิว
มันก็ ไปเรื่อยเปื่อย
ก็มานะแต่หัวค่ำมันยังกินเลย หิวมันตั้งแต่
หิวก็เหมือนคนนะ หิวก็ต้องหากิน
สม่ำเสมอ เอาไหม
สากได้4 ตัวนะ
นี่ปลาพี่ต้อง
สากเมื่อคืนได้4 ตัวหลามกบ4 ตัวหลามกบ
ไอ้หลามเนี่ยผม
จับดีๆนะปลาพี่ต้องนั่นน่ะ
โอ้
ตัวนี้ใครเอาขึ้นมานะพี่เนี่ย
สากป๊อกเลยพี่หน่อยเนี่ย กลางคืนตกเหมือนกันทั้งคืนนะครับแต่ตอนเช้าจะต้องเข้าหมายตกปลาแล้วนะครับ ปลาอะไรเอ่ย โหขาวโพลนมาเลยไม่รู้ปลาอะไร โอ้อินทรีอินทรี โอ้โหพลิ้วมาเลยพลิ้วมาเลย โอเคครับเรียบร้อยครับอินทรีครับ หนึ่งตัวครับอินทรีพี่หน่อยอินทรีครับขานะ ตรงนี้ก่อนนะปลดเบ็ด โอ้โห ไอช่อนเลื่อยสากเลื่อยอินทรี เก็บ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  เก็บก่อนครับเก็บก่อน
พี่ก็คันเดียวจริงๆเลยเหรอ
ผมหมานจริง <laughs> เก็บเก็บเก็บเสร็จเรียบ คืนก่อนครับ มองไม่เห็นเลย ไหนมาอยู่ไหน ไหนไหนอุ้ยมานี่แล้วโอ้ยช่อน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 เอาอยู่ห่างๆก่อน โอ้ช่อนตัวใหญ่ โอ้โหเรียบร้อยครับช่อน เฮ้ยเบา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 ลูกพี่เบาเบาเบาโอ้โห
ปานาเวรม
ปลาช่อนทะเลนะครับอีกหนึ่งแต้ม ต้องโดนทำโทษหน่อย โอ้ยหนึ่งตัวครับช่อนทะเล ช่อนทะเลครับโอ้สุดยอดมากดูนี่ สุดยอดจริงครับ นี่
ได้ทะเลชะอำจริง
ต่อเนื่องนะครับจาก FC มาเป็น ต่อมาเป็นช่อนทะเล ตามมาอีกหนึ่งตัวฮะ ทำไมเงียบกิ๊บ มันว่านอนสอนง่ายหรือเปล่ามาง่ายมาง่าย
ผมออกฤทธิ์ตรงนี้แหละ
โอ้โห
เอาแล้ว
อุ้ยสู้ด้วยพอมาถึงนี่จะสู้
ฤทธิ์ เอาแล้ว
อ้าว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 
เอา
เอามาสู้มาสู้
ช้อนออกฤทธิ์
คิดว่ามันจะยอมง่ายๆ ตะขอ
ขอ
ไหน อะไรเอ่ยโอ้โหสากครับ มันมา ฮึดตอน ถึงเรือพี่ต้องกินอีกคันแล้วโอ้โห นาทีฉุกเฉินจริง ออกห่างก่อน <laughs> เอา มาปลดนี่พี่รัตเต้พี่ เดี๋ยว
ให้ยาสลบหน่อยไหม
มาวางหน่อยไหน ตะบอง นี่อยู่ไหนวะ ไหนเอาผมถือไปให้พี่วางยาสลบดิ โอ้ยซาครับ มันจะได้เพื่อความชัวร์ โอ้ยอีกหนึ่งตัวครับ น่าจะเป็นอินทรี เข้าท้องเรือ
ปลามันเต้นของไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย
<laughs> ดูมันมา เอาพี่ เอาไป มันอ้อมเรือหนึ่งลำเรือ จะอ้อมหนึ่งรอบ
โอ้ยเอ้ย
มันทำให้พี่ต้องลำบากนะเนี่ยฮะมันไม่ยอมต้องยอมง่ายๆเนี่ย ตะขอมาทางไหน
ว่ากลัวทั้งเรื่องเดียว อยู่
อยู่พี่ อินซีเหรอตัวเนี้ย
นี่ไงใช่ไหมล่ะ
ไหนเออใช่นี่ว่ะโอ้ยซีใจด้วย มันมาตามเพื่อนมันมั้ง ตัวนั้นขึ้นมาแล้ว
ที่เดิมเลย
แล้วก็ไปที่เดิม มันยังไม่ยอมง่ายๆมุดท้องเรือ เออครับ ต้องมีประสบการณ์ ออกมาซะออกมาเหอะ อ๋อขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว บอกยอมแล้วยอมแล้วโอ้ย อินทรีนะครับ โอ้โหเรียบร้อย
ตัว
ครับ ให้ใช้สะเดิมกินเหรอ
เออ เห็นไงไหมไงไหม
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกเลยเนาะ
อย่าหลอกนะเว้ย เป็นโรคหัวใจนะเว้ย
ใหญ่กว่าเยอะเลยตัวเนี้ยโอ้โหนู่น โอ้โหตัวนี้ใหญ่กว่ามาก
นี่ต่อนี่ต่อ
โอ้โหนี่เนี่ยสุดยอดจริงๆ
นี่ต่อไม่ร้อยไกลเลย อาจารย์ท่านอยากต่อดึง
ยกเลย ยกตับเลย
สับเลยพี่สับแล้วนั่นน่ะสับเลยสับเลยสับเลยยกแล้วสับเลย หมุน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 
แล้วก็หาแล้วสับก็หาแล้ว
หมุนตับ
สับ
สับเลย
โชว์นี่ อยู่ยังไงก็อยู่ครับ นี่โห
อีกทีนึง
บอก
มาไกล
ยังนี่
เอา
กูอัดมานานแล้วพอแล้วพี่
ไปไกลไปไกล
ไปไกล
ไปไกล
เข้าไปในหน่อย
พัดไปไกล
เอาเลย
พี่สารเอาได้แล้วได้แล้วไม่พันแล้ว ค่อยๆค่อยๆ
หลังคาเรือเอาไว้ไหม
เอาไว้เราต้องทำหลังคาให้เขา
เอาไว้คันเบ็ดไม่เป็นไรช่างมัน ขอให้หลังคาอย่าชำรุด
โหนเปล่า
นี่ตีเนี่ยตีหลังคา
ขึ้นมาแล้ว
มาแล้วครับ
น่าจะเป็น
อะไรครับ
อะไรเอ่ย
อ๋อ
โอ้
โฉ
ไม่ใช่ไม่ใช่เปีย
เบียร์
โอ้เปียนะครับ
ตัวน่ารัก
ไซส์กำลัง
ตัวน่ารัก
ทอด
เนี่ย
อันต่อไปเป็นของพี่หน่อยนะอินซีพี่หน่อยโอเคนะ
จากเขาเหรอ
เสกคาถาลงคาถาก่อน
ซัปเปอร์เหรอ
ตี เอามา ลงคาถาแล้วต้องระบุเลย
ตีต่อพี่หน่อย ตีนะพี่ เอาเองนะ
เอาให้เอาพร้อม นี่ โอ้โหตัวนี้กินแน่ สวยงาม อยู่แล้วคิดว่าหลุดโอ้หลุด สายหลุด
เมื่อกี้เห็นนะมึงดำน้ำไปดูเหรอ
ติดไม่ได้โดนแบน
ไอ้เหี้ยถ้าตีเป็น
ดูปลาจันหน่อยครับผมแบบโอ
โอ้ยพี่หน่อย้อัดดีๆ
ยพี่หน่อยอัดโยกหน่อย
คันหักเลยนะ โดนคันไกลโดนคันไกล
โอ้โห ดู ต้องเฉาะหน่อยเนี่ย แหมพี่หน่อยนี่สุดยอดจริงๆพี่หน่อย โอ้โหดูปลาพี่หน่อยตกได้น่าจะ10 โลขึ้นเนี่ย ถึงไหมพี่หน่อย
นี่คนที่ใต้เขาเรียกมงพร้าวมงพร้าว
มงพร้าว
มงพร้าว
เข้าใจไหม
ตกได้พี่หน่อย10 โลขึ้น
ไม่อยากจะบอก
อ่ะว่าไป
การตกปลาตัวใหญ่มันเรื่องง่ายปลามันปากมันใหญ่มันกินง่าย
โอ
แต่ตกปลาตัวเล็กเป็นใหญ่เนี่ยยากต้องฝีมือ
้ อ๋อ
ต้องคนฝีมือเพราะปากมันเล็กเหยื่อมันใหญ่
ใช่ไหม ถ้าไม่มีฝีมือจะตกแบบนี้ไม่ได้โอ้นี่
ไม่ได้ปลากินไม่เข้า ไม่เข้าก็มีความรู้สึก
แน่นอนจริงๆ โอ้ แน่นอนจริง
เดี๋ยวนะปั๊บ
ลอง
เห็นปะโอ้นี่ขึ้นมานี่แล้ว
อยู่แค่นี้ละ
โตพี่ โตอีกแล้วครับท่าน
อันนี้ยกให้
โอ้โหอินซีครับ
โตอีกแล้วครับท่าน โตอีกแล้วโตอีกแล้วจะเอาหัวอีก
<laughs>
แต่อย่ายกอย่ายกอย่ายก
โชว์นี่ ต้องโดนทำโทษโอ้ โหเราไซส์สวยเลย
ใครดูเกียร์เบ็ดด้วยนะ
โอ้โหนี่สลาไซส์ใหญ่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อยู่ไหมพี่สัง
รอวัดเหรอ โหมันกินบ้าข้างในกุเลานู่น2 ตัว 3 ตัว มีเวลาถ่ายนะครับตอนนี้ปลากินบ้าคลั่งเลยแต่ต้องช่วยเขาก่อนนะครับเพราะว่าปลานาทีทองนาทีนึง เป็น เดี๋ยวต้องไปช่วยเขาก่อน
โอ้ยยอมรับไม่ไหว
<laughs> เฮ้ยต้องตัวใหญ่แน่เลยเดี๋ยวตัวเนี้ย โอ้โหกุเลาใหญ่ สวิงสวิง ไม่มีเวลาถือกล้องนะต้องคอยช่วยเพื่อนๆนะเพราะว่ามันฉุกละหุกต้องวิ่งช่วยกันเก็บคันเก็บนู่นเก็บนี่เดี๋ยวถ้าพลาดแล้วมันก็จะหลุดเลย อีกแล้วอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องเฝ้าข้างหน้า ไหน บอกนี่นั่นเหรอสดปากเดี๋ยว
ปลาพูดอะไรไม่ได้อ่ะ
อันนี้ปลาพี่หน่อยอ่ะเนี่ย โอ้โหฝีมือ โอ้โหตบมือให้เลย
ไม่รู้ผมไม่กินก็ไม่ไหวอะเลย
เต็มรางอีกแล้ว อย่า อย่า อย่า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 เข้าไป ยังเหมือนเดิมนะครับกับไตรลามแห่งชะอำไม่เคยทำผิดหวังนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับต้องรีบเข้าฝั่งก็โอเคนะครับ ก็ยังมาชะอำทีไรก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไม่เคยผิดหวังนะครับกับไตรลามแห่งชะอำ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ